ว่าผู้หญิงเมาเหล้าถ้าเมาหลายๆไม่เดินร้องก็นั่ง แกก็รู้จักไอ พี่น้องฉันมันอะไรแกทำไมพูดหยาบแท้แกทำไมเมื่อกี้แกว่าผู้หญิงเมาอะไรหรอ แกทำไมไม่เรียกลบเรียกลีก
อ่าไปเรียกลบหลอดหลีกหลอดเขาจะไปรู้เรื่องอะไรล่ะเพราะเราก็ว่าที่รอดเราว่า มันไม่อยากไม่อยาก นาว่าก็พระนั่นแหละว่าบ่อยกว่ามุกเพลงอีก
แกก็เห็นข่าวพระก็เลยจึงมาว่าพระพูดหยาบพระวัดตโนดนี่เขาไม่ท่านไม่มีหรอกวัดไหนวัดไหนที่มาพูดหยาบ
วัดตำรวจก็ว่าวัดไหนก็ว่าคือกันหมด
ว่าอะไร
แสดงว่าไม่เคยฟังพระสวดงานอัฐิงานลอยวันงานทุกเนี่ยถ้าจะสวดบทนี้
วัดไหน
อาสังไขตีนะอาสังไขตังนะอาสังไขตีนะอาสังไขตังที่ตังที่เตมุนมีอยู่ตัวนี้ ยิ่งอีกบทหนึ่งลงท้ายคนนี้อีก
วัดไหน
สวาขาโตวินยูหี ติ องค์ไหนเสียงดีๆลากหินยาวเจ๊
โอ้ย เออจริงๆแหละคำบาลีเนาะแต่ว่าคนธรรมดาก็ไม่สมควรเอามาพูดเพราะว่าเราเป็นหมอเพลงคู่ใหญ่ชุดใหญ่มาตรฐานคำพูดอักขระ ไม่ไม่คาย เพราะว่าคนคนธรรมดาเขาจะไม่พูดเนาะ
พูดพูด ว่าไปหนุ่นไปวัดจันทร์ไปวัดระยองนี่หีเต็มตลาดเลย
อะไร
อ้าวคำพูดลงท้ายเขาจะมีคำว่าหี เอออย่างเขาป้ากันเนี่ยเขาจะถามกันเลย อ่าลุงจิตว่าลุงจิตไปไหนมาฮีว่า นี่เขาจะมีคำลงท้ายว่าฮีเออไปไหนมาฮีว่าอ๋อไปตลาดฮี ไปทำไมฮี ไปซื้อสบู่มาถูฮีว่า มีคำลงท้าย
โอ้ยก็ ชัดเจนเนาะเว้ยก็นาที่ว่าไปซื้อสบู่เฉยๆก็ได้ เอาอย่างนั้นคำลงท้ายต้องมี
คนจังหวัดจันทร์
ไอ้แกเป็นคนจันทร์ระยองเลยฉันจะเป็นคนตะโนดโคราช พี่กิ้ง
นี่
สวัสดีจ้า
สวัสดี สวัสดีครับพี่
คำลงท้ายด้วยฮีเนาะ กิ้ง
นี่
อันนี้เขาเรียกอะไร
คิ้วฮี
อันนี้อะไร
ตาฮี
อันนี้อะไร
ปากฮี
อันนี้อะไร
จมูกฮี
จมูกก็ไม่ทำไม
เอาไว้ดม เอาไว้หายใจฮี
โอ้ พี่กิ่งเลยพี่กิ่ง แกยังบอกว่าผู้ชายเมาดีกว่าผู้หญิงเมามันว่าผู้หญิงอย่างพวกเองเมาเหล้าพอเมาหลายๆไม่เดิน ร้องก็นั่งพระสิงห์รอสองอย่างเท่านั้นแล้ว เอามาพนันกันก็ได้ตกลงมาคนละยี่ มา
เอา ว่าพนันกันอีก
ถือแหวนฉันทีฉันตุ๊บกันไว้ มาพนันกันก็ได้มาเล่นมาตโนดนี่ผู้หญิงกับผู้ชายใครที่เมากลัวกันเห็นไหมเอาซูแม่ครัวฉันกินเบียร์นิดหน่อยยิ้มแย้มแจ่มใสนู่นนู่นของแก
เออ เขาไม่นับหรอกเว้ย อันนี้เขมรไม่ใช่ไทยเนาะ
เห็นไหมเราซุปพวกฉันยิ้มแย้มแจ่มใสผู้หญิงกินเหล้าแล้วทำกับข้าวก็อร่อย มาพนันกันให้เร็วแต่ว่าผู้หญิงน่ะเขามีเหตุผลที่กินเหล้าไม่นานเลอะนานเดิน ไอ้เรานี่กินดีๆเขาก็ไม่ด่า ไอ้กินดีๆเขาก็ไม่ด่าไม้ป่าไม้ดงไอ้อย่างพวกฉันไม่เอาสักกงสองกงประจำเดือนก็ไม่เดิน
อย่ามาอ้างว่าครับประจำเดือน
อ้าวครับประจำเดือนจริง
ครับเลือดครับลมครับประจำเดือน
เออ
ไม่เชื่อ
ทำไม
เห็นแม่ใหญ่มูลไหมล่ะแม่มูลพระดุงน่ะหมอเพลงเก่าน่ะ
ทำไม
เดี๋ยวนี้ไปละเรียนแล้ว
เออ
ตอนเช้าแกก็ยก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 ไปบ้านยายพรทางกันบ้านลานค้า
เออว่า
อีพรอีพร
เออ
เอาน้ำปลาให้กูจะกงดึง กลับไปกลับมาแกไม่ซื้อเป็นขวดเรากินเป็นกง แต่หน่อยไปเลยเอากระเทียมให้กูจะกงดึง
ประจำเดือนก็ไม่เดินแล้วมันไม่ใช่ไม้นะ ไม้เลยผู้หญิงกินเหล้านะพองามเยี่ยมเยี่ยมแจ่มใสผู้ชายยังแก่แล้วพองามเยี่ยม กินแล้วมันมีแต่ทางอ่อนพอเมาหลายๆก็ไงก็นอนไอ้หมาก็อ้อมทั้งทางทั้งเอว มันยังหาว่าผู้หญิงนั่งเมาของว่า เวลาผู้ชายเมาแล้วพอทูลหัวอย่าว่าแต่ตัวพวกแกไม่เลวมัวแต่นั่งหลับตาอยากหาแต่เราขนาดผู้หญิงก็ทำของอดมึงยังไม่มีปัญญาจะมาทำไม เออเลย หัวหอยเสกเงก ไอ้นั่นก็ย่อยโศกอยู่
โอ้แกก็ไปตีน้ำเลยเนาะ